วันนี้พามาดูมวยที่อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรครับ โอ้โห โอ้ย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  ชีวิตนักมวยชีวิตนักมวยชีวิตนักมวย เอาแล้วครับนี่ยกสุดท้ายครับ แดงก้องลำชี โรงเรียนกีฬายโสธรครับน้ำเงินลูกบ้านไผ่ ลูกบ้านไผ่ ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์อ้าวยกสุดท้ายยกสุดท้าย นี่เองก็หมดค่าก็หมดนะครับ ชีวิตนักมวยชีวิตนักมวย
หมดยกสุดท้าย
อ้าว
หมดยกสุดท้ายครับ
ไปไหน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 ครับชีวิตนักมวยชีวิตนักมวย
โอเคครับ ตัวโต้ก็พร้อม
อ้าวไปไหนครับไปไหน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 
เสมอ
โอ้
เสมอกัน
เอา เอา
ไม่น็อกแต่เสมอ มา ชูมือชูมือชูมือ ไม่มีตุ๊กตา